อีกสิบกว่ามื้อก็เข้าพรรษาแล้วตั่วนี้เนาะ <coughs> สิบห้าค่ำเดือนแปดนะ อีกสิบห้ามื้อติ เข้าพรรษา วันอาสาฬหบูชา เข้าพรรษาแล้ว สิบเก้ามื้อบ่ เก้ามื้อสิบมื้อ วันที่ยี่สิบกว่ามื้อ ไปวันที่ยี่สิบกรกฎานี่ก็สิพาเราไปสร้างบารมี ผู้ใดมีเฟซมี LINE เขามีป้ายประชาสัมพันธ์ เรื่องโครงการหนึ่งเดียวใจเป็นทานก็แชร์ก็เอาไปโพสต์ประชาสัมพันธ์ช่วยกันแหน่ เงินก็บ่ได้เสียจักบาทหรอก ช่วยกันประชาสัมพันธ์ เพื่อผู้มีความคิดคล้ายคลึงกันก็สิได้ไปร่วมกันนะ บ่แม่นว่าเฉย บ่รู้เรื่องรู้ราว ไปหาแต่เรื่องอื่นพู้น มีเฟซมี LINE ก็ไปหาแต่เรื่องบ่เป็นประโยชน์ ไปเบิ่งแนวมันบ่เป็นประโยชน์ ไปฟังแนวมันบ่เกิดประโยชน์ไปพู้น มันแนวของเจ้าของสิได้ประโยชน์ ความคิดสิแชร์สิโพสต์ไปก็บ่มีแหล้ว ใช้สื่อบ่เป็นประโยชน์หั้นนะ มีภาพ มีความกระตือรือร้นเป็นสะพาน เป็นสะพานบุญ ประสานต่อ กำหนดการบอกข่าวพี่ข่าวน้องญาติธรรมกัลยาณมิตร ทั้งใกล้ไกลก็สิได้รู้ข่าวผู้มีใจใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา ในเรื่องทานบารมี ก็สิได้ชักชวนหมู่ฝูง ชักชวนหมู่คณะเต้ากัน เอ้อ ปีนี้เพิ่นไปทางนี้เด้อ ไปเดชอุดมนี่ ไปย้อนระลึกนึกถึงพระคุณของหลวงพ่อคำ อดีตเจ้าอาวาสวัดไทยพัฒนา ไปเบิ่งเมื่อเข้าไปในวัดไทยพัฒนา หลังจากเพิ่นมรณภาพไปแล้ว เป็นจั่งใดสถานที่ผู้อยู่ต่อผู้สานต่อ พัฒนาไปได้จั่งใด ไปเบิ่งไปเห็นระลึกนึกถึงเพิ่นเที่ยว นิมนต์เพิ่นมาใกล้มาเยี่ยมมายามอยู่เรื่อย สมัยแต่กี้เราก็ได้ให้รถกาชาดมารับบริจาคเลือดอยู่วัดป่าโนนจิกเป็นตัว บริจาคเลือดให้หลวงพ่อคำ เพราะว่าเพิ่นถ่ายเลือดอยู่เรื่อย เพิ่นเป็นเกล็ดเลือดต่ำ ก็ถ่ายเลือดอยู่เรื่อย เราก็ได้บริจาคเลือดให้ทานเลือดกันนะ เขาเก็บไว้ในธนาคารเลือด เจาะจงถวายให้กับหลวงพ่อคำอดีตวัดไทย อดีตเจ้าอาวาสวัดไทยพัฒนา เมื่อเพิ่นละสังขารจากไปแล้ว ลืมไปเบิดแล้วบ่จักบ่ <laughs> ส่ำผัวตายนี่จ้ะ ไปเก็บเห็ดเพิ่นจั่งย่างกายหม้องเผาศพ หลักเสเขาตั้งไว้ จั่งเอาตีนไปซี้หลุมผัวเก่าให้ผัวใหม่เบิ่ง <laughs> กลับมาแล้วผัวใหม่หนีจากตัวย้าน เป็นจั่งซั้นนะ เราคือกันนะ แนวมันบ่ตายจากเราก็คือคำสอนคำบอกเพิ่นนั่นแหล้ว คุณงามความดีที่เพิ่นเฮ็ดไปให้กับสังคมโดยเฉพาะชาวพุทธเรา ก็เลยสิพาไปเริ่มต้นจากหั้นล่ะปีนี้ กำหนดเอาวันที่ยี่สิบกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปร่วมจุดแรกวัดไทยพัฒนา ผู้ใดฟังอยู่ทางบ้าน จะเอารถส่วนตัวไปก็ดี หรือจะเช่าเหมารถเขาไปก็ให้ไปถึงวัดไทยพัฒนานี่ก่อนเจ็ดโมง ก่อนเจ็ดโมงครึ่งนะ เมื่อทุกสายทุกหม่องไปร่วมพร้อมกันแล้วก็สิได้เข้าสู่ขั้นตอนศาสนพิธี ครูบาอาจารย์มันก็สิไปรับอยู่หั่น สองสามวัดแล้วจากหั้นแล้วก็สิพาไป โอ้ย เห็นแต่เขาไปให้กำลังใจรั้วของชาติ เอาของไปแจกรั้วของชาติ เฮาเนี่ยเอาไปแจกผู้คนที่อยู่ในรั้วของชาตินั่นแหล้ว พยายามญาติพี่น้องตะเข็บชายแดนแถวอำเภอน้ำยืนนั่นนะ ไปส่งกำลังใจมอบสิ่งของให้กัน เขากราบเยี่ยมครูบาอาจารย์ วัดป่าโนนสวรรค์ อดีตเจ้าอาวาสเพิ่นก็หลวงพ่อหนูแดงนะ หลวงพ่อหนูแดงเนี่ยเพิ่นก็เพิ่นก็คนบ้านกอนี่ล่ะ ได้ไปอยู่พุ่น วัดนั้นก็หลวงพ่อใหญ่วัดหนองประโพง ได้ไปสร้างศาลาให้ ไปเบิ่ง ไปสร้างโรงฉันให้ ไปสร้างศาลาให้ ก็มีลูกศิษย์ของหลวงพ่อหนูแดงเพิ่นอยู่รับไม้ต่ออยู่สานต่อ สืบสานจรรโลงข้อวัตรปฏิบัติของหลวงพ่อหนูแดงไว้ พระอาจารย์ประเสริฐนั่นนะ นี่ก็เรียนจบเภสัชมา เรียนจบเภสัชมาก็บวชซะก่อนจึงสิไปทำงาน คันว่าบวชแล้ว ห่วย กูเรียนเภสัชมามันบ่ดีส่ำเรียนสายกรรมฐานตัวเราบ่ไปเลย บาดบ่สึกซ้ำ <laughs> เออ บ่สึกซ้ำ อยู่อุปถากหลวงพ่อหนูแดงป่วยอยู่บ่จักเท่าไหร่ปี จนหลวงพ่อหนูแดงมรณภาพแล้วก็สืบต่อพาญาติพาโยม แถวอำเภอน้ำยืน โนนสวรรค์ ประพฤติปฏิบัติอยู่หั่น เสร็จจากโนนสวรรค์แล้วพร้อมเพรียงกันเสร็จภารกิจจบศาสนพิธีแล้วงานเราก็สิไปต่อ ถ้าเราเว้าตัวอำเภอน้ำยืน โนนสวรรค์เนี่ยก็อยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้จักหน่อยนะ ทิศใต้เฉียงตะวันตกจักหน่อย เสร็จจากน้ำยืน เสร็จจากโนนสวรรค์แล้วไปต่อบ้านคำคาจุดที่สามบัด อยู่ตะวันตะวันออกเฉียงเหนือของน้ำยืน ตำบลเดียวกันนะ ตำบลศรีวิเชียร อำเภอน้ำยืนนะ จังว่าคนเมืองอุบลเฮายังอยู่สงบสุขสบายบ่ได้เดือดร้อน ญาติพี่น้องกัลยาณมิตรเฮาอยู่ตะขอบเข็บชายแดนก็อยู่สงบสุขใช้ชีวิตปกติ มันบ่มีอิหยังเกิดขึ้น แต่เฮาไปเสพข่าวหลาย ผู้มันโพสต์ข่าว ผู้มันเอาข่าวไปลง มันก็บ่เคยมาเมืองน้ำยืนจักเทื่อ จำจากผู้นั้นไปผู้นี้ไป แม่ครูบาเตยบ้านแปดอุ่มแล้วไปขุดมันขายเสย <laughs> เออ จังว่าเสพข่าวบ่เป็นก็เป็นโรคประสาทกันเด้ ตื่นตระหนกตกใจกลัวไปนะ เรื่องจริงมันบ่มีอิหยังปานใดหรอก ข่าวน่ะมันโพดโพด ส่ำหมอยาสมุนไพรนั่นน่ะ โอ้ย ใจแม่นดียาเพิ่น มะเร็งระยะสุดท้ายก็เซา รักษาหายมาหลายคนน่ะ เซา มะเร็งนั่น ขนกันไปบาด คันไปขนไปปัวผู้ใดก็เซาคือเขาว่าอีหลี เหลือแต่กระดูก <laughs> เซาอีหลี เซาหมดอีหลีบ่ยังบ่พ้อเลย เออ เออ เป็นจั่งซั้นนะ จั่งว่าปีนี้ก็เลยตัดสินใจสิไปทาง ตัดสินใจก่อนเหตุการณ์มันสิปรากฏเกิดขึ้นนะ ก็เลยเป็นเรื่องดีตั่ว ที่ว่าเราก็สิได้ไปเยี่ยมให้กำลังใจญาติธรรม วัดต่างๆ ในตะเข็บขอบเขตเมืองอุบลเราคืออำเภอน้ำยืนนั่นนะ เราไปกันทุกปีทุกปีก็จับจ่ายย้ายสวยไปเส้นทางต่างๆในละแวกใกล้เคียงเรานี่ล่ะ ไปมื้อเดียวกลับ ไปเช้ากลับเย็น ทำนองนี้เป็นต้นนะ จั่งว่าเบิ่งผู้อยู่ใกล้นี่ล่ะ บ่ได้แล่นไปไกลแรงดอก วัดที่ยังขาด วัดที่ยังต้องการปัจจัยสี่ วัดที่ยังต้องการกำลังใจ วัดที่ผู้คนทั้งหลายบ่ทันได้เห็นตาดเดือนทั่วไปอยู่ใกล้ๆเรานี่ก็บ่อึดนะ เราไปเป็นโครงการจั่งซี้มันไปหลายคน พันกว่าคน สองพันคน ตามที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ ปีก่อนก่อน เราบ่รู้จักว่าในกลุ่มนั้นเกิดเพิ่นมีบุญวาสนาเกี่ยวข้องกันกับวัดนั้นกับพระที่ไปร่วมเห็นแล้วเกิดใจใสศรัทธาในวัดในพระก็เพิ่นก็สิสานต่อในการอุปถากต่อไปทางหน้า เราก็เป็นเสมือนผู้เปิดประตูให้เพิ่น ให้เพิ่นเห็นน่ะนะ แต่มันเป็นเรื่องดีอยู่เดะ ไปร่วมกัน วัดน้อยๆยังอยู่นำลำบากอยู่นี่ บ่อึดนะ แต่ว่าจิตใจของผู้คนทั้งหลายก็วักมัด มีชื่อมีเสียง มักพระมีชื่อมีเสียง มักวัดที่มันเจริญ คนหลายๆ เพิ่นคิดว่าสิได้บุญหลาย บุญมันสิเกิดขึ้น ถ้าเราไปแล้วมันเป็นบุญนั่น เราเฮ็ดเอาบุญนั่น ลดละลงมากายวาจาใจเจ้าของทำคุณงามความดี มันก็เป็นบุญ น้อยก็เป็นบุญ หลายก็เป็นบุญ วัดน้อยก็เป็นบุญ วัดใหญ่ก็เป็นบุญ ถ้าเราเฮ็ดเอานะ ถ้าไปทำบ่ดีตรงกันข้าม ไปวัดใหญ่ก็เป็นบาป ไปวัดน้อยก็เป็นบาป อยู่นำเรานี่ไปวัดก็จั่งให้มันลดละลง แนวเคยเว้า เคยถนัด ระงับไว้ ปากก็ให้เว้าน้อยลง แนวความคิดห่วงผูกพันโน่นนั่นนี่ ก็ให้ลดลงข่มไว้ หัดเป็นผู้ฟังเป็นบาดนี้นะ จากเป็นผู้เว้าอยู่ทางนอก จักเว้าอิหยังแหน่จนจำความบ่ได้ ตื่นเช้ามานี่ลองไล่เรียงบางทีมื้อเจ้าเว้าอิหยังแหน่สิจำได้บ่ เข้ามาในวัดก็ยัง สิมาโสกันอยู่ จั่งว่าพยายามบอก เขามานั่งก่อนสิถวายจังหันก็ได้นั่งเบิ่งลมหายใจจักหน่อย ฝึกขั้นพื้นฐานให้ เบิ่งลมหายใจเข้าออกเรานี่ล่ะ เราบ่เคยเบิ่งมันจักเทื่อ สิบนาที ซาวนาที ก่อนสิถวายจังหัน พระก็แนะนำขั้นตอนในการเบิ่งลมหายใจไป เบิ่งไปนั่นน่ะ คือเรากินข้าวนั่นน่ะ ตอนกินอยู่นั่นบ่คิดว่ามันสิอิ่มยามใดดอก ถึงเวลามันก็อิ่มเองมัน แต่บัดตอนหิวอยู่นั่น คิดจะกินให้มัน คิดจะกินน่ะ มันคิดว่ามันสิอิ่ม แต่มันลงมือกินแล้วนะ บ่ได้คิดว่ามันสิอิ่มดอก อันกินบ่เซา คันกินบ่เซามันก็อิ่มติละบาด จักมันอิ่มคำใด จักมันอิ่มช้อนใด จักมันอิ่มคำแรก ช้อนแรก หรือมันอิ่มคำสุดท้าย ช้อนสุดท้ายก็บ่จักนะ แต่มันให้มีความสุข การเบิ่งลมหายใจนี่คือกันล่ะ เบิ่งเข้าไป บ่แม่นว่าเบิ่งสิได้อิหยัง ก็ได้มีชีวิตอยู่ต่อไปนี่แหล้ว <laughs> สำคัญคือหยังลมหายใจนะ แนวแนวอื่นก็เบิ่งไว้ซะก่อน คันถ้าไปถามเบิ่งแล้วสิได้อิหยัง เบิ่งแล้วจิตสินิ่งเป็นสมาธิ เป็นสมาธิสิได้จบบ่เป็นล่ะ ความสงสัยนี่สิจบด้วยการสนทนานี่เป็นไปบ่ได้นะ ความสงสัยมันจบด้วยการพึงกระทำปฏิบัติด้วยตัวเราเองนั่นนะ จั่งสิหายสงสัย ถ้าไปฟังเขามา ไปจำเขามา มันก็บ่หายสงสัยหรอก ในทางพระพุทธศาสนาจึงบ่มีปรัชญาดอก บ่มีทฤษฎี มีแต่ภาคปฏิบัติอย่างเดียวนะ ในทางพระพุทธศาสนา แล้วก็บ่มีคณาจารย์ทั้งโลกหรือว่าศาสดาองค์ใดของศาสนาใด สิประกาศบอกว่าอย่ามาเชื่อเรานะ นั่นเห็นบ่พระพุทธเจ้าเพิ่นบอกไว้ บ่ให้เชื่อเพิ่นเพิ่นเดะ คันซั้นเพิ่นบ่เว้าไว้เดะ ว่าอย่าเชื่อโดยการกล่าวอ้างว่าเขาเป็นครูเป็นอาจารย์ของเธอ บ่แม่นธรรมดาเด้อพระพุทธเจ้า สอนแล้วยังบอกว่าอย่าฟ้าวเชื่อ <laughs> บ่คือคนทั้งหลายเจ้าต้องเชื่อข้อย เมียก็ผัวนี่ก็ต้องเชื่อเมีย ถ้าเมียเว้า ถ้าบ่เชื่อแล้วเป็นเรื่องนะบัด เป็นจั่งซั้น ครูบาอาจารย์คือกันทั้งโลกนี่ ถ้าสอนบ่ฟังบ่เชื่อครูก็ถูกแส่เพิ่นนะบาด นั่น พ่อแม่สอนลูกคือกัน บ่เชื่อกูบ่ กูอาบน้ำร้อนมาก่อนมึงพู้นตั่ว เครียดแส่นำกันนะบาด นั่น แต่พระพุทธเจ้าบ่เป็นจั่งซั้น เพิ่นให้ลองเอาไปปฏิบัติเบิ่งก่อน คำเพิ่นบอกเพิ่นสอนนี่เอาไปปฏิบัติ เอาไปทำเบิ่งก่อน คันเพิ่นบอกเรา ฆราวาสผู้ครองเรือนก็รู้จักอดออม รู้จักเก็บจักกำไว้ มันก็เหลือเท่านั้นตั่วคนรู้จักแพง มีความขยัน มีความอดทน คนเราไปอยู่ไสก็บ่ลำบาก ถ้ามีความอดทน มีความขยันนั่นนะ เก่งปานใด ขยันปานใดก็ช่าง ถ้าขาดความอดทนน่ะ บ่ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานโลดนะ ความอดทนจึงเป็นบาทฐานอุ้มอิทธิบาทสี่ไปชัดเจนเลยนะ คนเราสิมีใจรักในหน้าที่การงานเจ้าของ มีฉันทะพอใจในสิ่งที่เจ้าของทำ เจ้าของเฮ็ดจั่งซี้นะ มีจิตใจจดจ่ออยู่กับงานเจ้าของน่ะ มันบ่แล้วก็ใจจ่ออยู่จั่งซั้น พึ่งสิทำต่อมันอยู่หั้น เฮ็ดมันอยู่หั้น การงานบ่แล้ว บ่ได้วางธุระ บ่ได้ทอดธุระ บ่ได้ปะถิ้มย่างไปเฮ็ดอันอื่นหนี ถิ้มปะสะสายไปนะ เป็นจั่งซั้น จั่งเฮ็ดไปแบบนั้น เฮ็ดแบบนั้นมันก็อยู่บนพื้นฐานของความอดทน ความอดทนนี่ มุ่งหวังให้สิ่งเหล่านั้นมันเฮ็ดให้อย่างสม่ำเสมอ พระเจ้าพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติคือกัน คันถ้าบ่มีความอดทนก็ยามขยันก็เอาไปพอเป็นพอตายพู้น เดินจงกรม นั่งสมาธิ ท่องหนังสือก็ดี บัดยามบ่มีความอดทน ความขี้เกียจขี้คร้าน ความง่วงเหงาหาวนอน จิตใจฟุ้งซ่านก็ปล่อยวางละมันอีก บ่อยากเฮ็ดบ่อยากทำ มันก็บ่ประสบผลสำเร็จติล่ะ คือเฮานี่มีความอดทนเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ก็ซั้นมันสิประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานเฮาบ่ แต่หน้าที่ของภรรยานี่ก็อดทนพอตายล่ะ หน้าที่ของผัวนี่ก็อดทนพอตายล่ะ <laughs> มันจั่งประสบผลสำเร็จ หน้าที่ของลูกของหลานผู้ร่ำผู้เรียนหนังสือก็อดทนปานใดอยู่ในระเบียบวินัยของการเล่าเรียน นักเรียนประถมก็ระเบียบแบบหนึ่ง นักเรียนมัธยมก็ระเบียบแบบหนึ่ง นักเรียนในรั้วมหาลัยก็ระเบียบแบบหนึ่ง คันถ้าบ่มีความอดทน มัน มันสิประสบผลสำเร็จ มันสิเรียนจบซั้นบ่ หลายคนเห็นบ่ บ่สามารถสิอยู่ในกฎระเบียบนั้นได้ ความอดทนบ่พอ หนีออก บ่แม่นธรรมดาปานใดเดะ รุ่นหมู่เราแต่กี้อดทนส่ำใด ย้านความรู้มันบ่แน่น อยู่ ป.สามพู้นสองปีสามปีครูให้ขึ้นก็บ่ขึ้นนำเขา <laughs> เออ เป็นหัวโปหมู่อยู่หั้น คันบอกกันมาเพิ่นว่าสอบตกเพิ่นว่า เอ้า มันบ่มีดอกไปสอบซ่อมแก้ศูนย์แก้จอสมัยแต่กี้บ่มีดอก ตกคือตกได้คือได้นั่นนะ มีอยู่สองทางเท่านี้เดะ ตกก็ตกไปเลยนะ เรียนซ้ำชั้นอยู่หั้นล่ะ เรียนซ้ำชั้นนั่นสิ่งที่มันได้มันก็ดีขึ้นมาเดะล่ะ บัดได้เป็นหัวหน้าหมู่บาด บัดยามครูเข้าโรงเรียน เข้าในห้องก็ นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ โลดนั่นน่ะ ยืนเที่ยงเจ้าก้อโลดน่ะ อ่า นักเรียนนั่งลงได้ เออ ครูก็นั่งโต๊ะครูขาขึ้นห้าง เขียมตาเขียนหนังสือโลดล่ะบาด เออ เป็นจั่งซั้นน่ะ บักใดคุยกันก็ซอกเพิ่นหั้นล่ะบัด ฟึ้ง มาโลดบัด วางดีๆหัวนั่น แม่นบ่ครูแดง <laughs> เป็นจั่งซั้น หยิกหูเด็กน้อยไวปานหยังตัวครูอยู่เดะล่ะ <laughs> อืม เป็นแบบนั้น มันอยู่กับความอดทนเบิด พระเจ้าพระสงฆ์เราคือกัน นักบวชนักเรียนมานี่คือกัน ถ้าบ่มีความอดทน ก็ทนต่อสิ่งยั่วยุบ่ได้ติล่ะ ป่านนี้อยู่นี่กินยากแท้ หาแนวมากินใหม่จั่งซี้ล่ะ โอ้ย ยากแท้ บ่สะดวก บ่มีเงินไปใช้ไสก็มีแต่โยมไปนำ พกเงินเองติละบาด อดทนบ่ได้ ก็หลุดออกไปจั่งซั้นติละบาด คุมื้อมันแฮ่งยาก จั่งว่าช่วงนี้หมู่คณะได้เป็นพระครูปานนั้น เดี๋ยวก็ฉลองพระครูหม้องนั้น เดี๋ยวก็ไปฉลองพระครูหม้องนี้ คิดเห็นครูบาอาจารย์เพิ่นปรามไว้ ฉลองให้มันพอดีพองามเด้อ <laughs> อย่าฉลองโพดจนว่าเราลืมกรรมฐานเด้นะ ม่วนไปจั่งซั้นเด้ คนคุมื้อ มันธรรมดาซั้นบ่ มันถูกแสงถูกสี ถูกแป้งถูกหยังขึ้นมา หมอลำเต้นโยย้อนเทิงฮ้าน ยามกลางคืนมันเป็นตาเบิ่งมันงามคือหยังตั่ว ผู้สาวผู้แสนั่งขาขึ้นห้าง ใส่กระโปรงสั้นสั้นนั่งขาขึ้นห้างอยู่นำหน้าร้านเหล้าร้านเบียร์หมู่นั้น โอ้ย ยามกลางคืนเป็นตาเบิ่งคือหยังตั่ว นั่น เป็นหยังล่ะ คือมีแม่ออกผู้หนึ่ง ทำงานอิหยัง เป็นนักร้องนะ ร้องเพลงอยู่ไส ร้องเพลงอยู่ในร้าน ร้านเหล้าเขา มันร้องม่วนปานนั้นบ่ เสียงก็ยังบ่เป็นตาร้องเพลงม่วน ร้องให้ฟังแหน่นะ โอ๊ย สิหาแต่ร้องม่วนหยังหลวงพ่อมันว่า ประสาร้องเพลงให้ขี้เหล้าฟังมันว่า <laughs> สิแม่นความมันอยู่บ่จัก บ่ต้องเอาม่วนนั่นนะ เออ เป็นจั่งซั้นเดะ คือกันกับเขายั่วยวนหลอกคนนั่นน่ะ เขาก็เอาแนวคนมักก็ที่ละมาหลอก พวกถูกหลอกถูกต้มเขาก็ว่าสิให้เงินหลายจั่งซั้นจั่งซี้ เสียส่ำนี้สิได้ส่ำนั้น เสียส่ำนี้สิได้ทวีคูณมากขึ้นกว่าเดิมก็หลงไปนำเขาเห็นบ่ จั่งว่าคนมันหลงเล่นการพนัน หัวปักหัวปำอยู่นั่น คันไฮโลก็ห่วย บาทออกบาท บาทออกห้าบาทพู้นแหล้ว ตามขั้นตอนมัน คันเลขก็บาทออกเจ็ดสิบบาทพู้น มันบ่มีเสมอทุน มีแต่ไล่ขึ้น มันก็ถูกกิเลสคนเดียว หลุมก่อนตัวละบาท ป้อมเขาเบิดบาดนี้ ไร่นาสาโทบ้านเรือน ป้อมเขาในถ้วยไฮโลเบิด บ่ยัง <laughs> เพิ่นว่าไฟไหม้ยังเหลือเสาบ้านกับขี้ดิน น้ำท่วมบ้านท่วมเรือน น้ำลดก็ยังเหลือบ้านเหลือที่ดินไว้ให้ใช้ได้สอยต่อไป แต่การพนันเข้าสิงบ่ยังดอก ลูกบ่ยัง เมียบ่ยัง เรือนบ่ยัง ดินบ่ยัง โอ้ ลำบากอยู่เด้ของม่วนมื้อนี้ก็ได้ สอนกันหม้องนี้ล่ะ เราก็มีความอดทนเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว พระพุทธเจ้าเพิ่นบ่ได้เอาเรื่องแนวอื่นมาสอนเราเดะ เอาเรื่องเรามีอยู่นี่มาสอนเรา สติเราก็มีอยู่ ปัญญาเราก็มีอยู่ ความอดทนเราก็มีอยู่ แต่เราบ่ได้ใส่ใจมัน บ่ได้จัดระเบียบให้มันเข้ารูปเข้ารอยเป็นรูปเป็นร่างเป็นทรงนั่นนะ มันลอยนำไปอยู่หั่นติล่ะ บ่ บ่มีระเบียบมันก็เกะกะบะเละเตะตะไปเรื่อยนะ เพิ่นจึงเอามาจัดระเบียบ กายเฮามีอยู่จั่งซี้ก็เฮ็ดงานการงานให้มันชอบซะ การงานมันชอบก็คือการงานบ่ผิดศีลห้านั่นล่ะ วาจาจั่งซี้ก็เป็นวาจามันชอบซะ วาจามันชอบก็บ่โกหกบ่เท็จหลอกลวงต้มตุ๋นผู้ใดนี่ล่ะ นะ ใจก็ให้มันชอบซะ ฝึกจั่งซั้นเดะ มันจั่งสิเป็นประโยชน์ต่อความเป็นอยู่เจ้าของ ก็เลยพาสร้างพื้นฐานของการเสียสละแบ่งปันนี่ล่ะ สิบปี ยี่สิบปีพาไปร่วม ส่งเสริมให้กำลังใจแม่ออกญาติโยมวัดต่างๆ เข้ากราบเยี่ยมพ่อแม่ครูอาจารย์ ผู้ลางคนเพิ่นบ่ฮู้ เอาคือไปวัดใหญ่แท้ จุดรวมมันต้องใช้สถานที่พอสมควรนะ เพราะว่าจำนวนคนมากขึ้น จำนวนรถก็มากขึ้น ถ้าไปวัดเราก็เอาวัดที่เพิ่นลำบาก วัดเล็กวัดน้อยมาร่วมรับอยู่หั้น รับไทยธรรมอยู่หั้นจั่งซี้ การวางแผนการไปการมาบ่แม่นเรื่องง่ายปานใดเด้ ก่อสิเกิดโครงการขึ้นมาแต่เริ่มต้น ในขณะปัจจุบันจัดเริ่มโครงการนี่ก็ โอ้ มองความสะดวกของการเดินทาง มองความสะดวกของการเข้าร่วมร่วมกัน เพิ่นได้หลายอย่างอยู่เด้ ผู้จัดบ่แม่นธรรมดาปานใดเด้ มื้อนี้ปีนี้ก็เลยกำหนดเอาวันที่ยี่สิบ นี่ โรงเรียนเพิ่นมาขอติดป้ายไว้นี่ เพิ่นสิเฮ็ดรั้วโรงเรียน เพิ่นใส่ คิวอาร์โค้ดไปบ่ ผู้ใดสิร่วมบุญนำเพิ่นก็เบิ่งเด้อ เอาชวนกัน ผู้ใดสิมาจองเป็นช่อง ช่องละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งพันเก้าร้อยบาทบ่ ก็ไปติดต่อทางโรงเรียนเพิ่นพู้น ขั้นตอนเฮ็ดจั่งใด ซอยกันไป บ้านแหน่ โรงเรียนแหน่ วัดแหน่ เอ่อ เป็นจั่งซั้นล่ะ ถ้าบ้าน โรงเรียน วัดขัดกันก็มันไล่ลงโลดล่ะ <laughs> บ้านนี่มันต้องให้มันไปนำกันให้มันได้นะ เอา